ทำไรครับที่นี่วันนี้ได้มายื่นหนังสือนะครับจากอของท่านนายกเิวิตอัมัยวงนายกองการหารสนงตบนบ่อวินนะครับให้กับแฝงการทางหลวงชนบทระยองนะครับถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างถนนสาย3า1 3ูั้วกแดงนะครับที่ดาเนินการยังไม่แล้วเสร็จนะครับและเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาตลอดให้กับพ่อแม่พี่น้องของ ำบลบ่อวินของเราได้รับผลกระทบนะครับอยากทราบว่าในการาที่จะทําดําเนินการอ,าอย่างไรก็ดีที่จะทําให้เสนเส้นนี้ได้เสร็จเร็วนะครับอยากรู้ถึงความคืบหน้าตลอดจนการเยียวยานะครับให้กับร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างที่ผ่านมานะครับว่าทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ยจะมีนโยบายเยียวยาหรือดําเนินการแก้ไขเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนาที่อยู่สองข้างทาง ได้อย่างไรบ้างาแล้วก็ความพื้นหน้าเรื่องเมื่อไหร่ที่ถนนที่นี้จะแล้วเสร็จนะครับแล้วก็พยายามจะให้ทางผู้รับเหมาและส่วนที่เกี่ยวข้องก็ดีนะครับช่วยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยดูแลในเรื่องของการบริการสะดวกทางขึ้นทางลงทางแยกต่างๆนะครับที่ในบริเวณที่ชาวบ้านของเราได้ใช้สัญจรน,นะครับเพื่อไม่ให้รับผลกระทบนะครับในครั้งนี้นะครับหวังว่าการยื่นเรื่องท้งนี้จะ ทาให้การก่อสร้างได้เร็วขึ้นหรือทําให้ชาวบ้านที่น้องได้สบายใจขึ้นหรือหรือ,อได้รับทรบาบเวลาที่แล้วเสร็จจริงน,นะครับก็ไดยนำเรื่งของท่านนายกนะครับที่ลงพิจารณาประมวงมายืวยก่อนสายงระทนะังในวันนี้ครับ